สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ต๊ะชนบทมาแล้วเพื่อนๆ มา <laughs> ยายจะมาเอาพวกเอ่อ ผักต้นกล้าผักใส่กระถางไว้ จริงๆแล้วยายไม่เคยทำนะ เอามาก็ปลูกเลย แต่ปีนี้มันหนาวเกิน ไม่รู้ว่าหนาวนานแค่ไหน ยายก็เลยจะเอาลงดินไว้ก่อน เนี่ยจะเอาลงดิน <laughs> ดูมะระ <laughs> ยายจะเอาไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่า มันใบมันหัก คือยังไม่เอาออกนะ กลัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่แข็งแรง กลัวรากเขายังไม่แข็งแรง แต่ว่าคนที่ส่งให้ยายคุณกับตัวเยอรมันเนี่ย ยายยอมรับเลยแบบเขาเข้าใจทำนะสำหรับยายยายไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ความโง่ของยายเดี๋ยวจะยายจะเล่าให้ฟัง ความโง่นี่ ตอนยายแกะของฝากเห็นไหม <laughs> พริกตัวนี้มันจะอยู่ในขวด อยู่ในขวดนะ ไอเราก็นึกว่าเขาสอดไปจากข้างบน โง่โง่เนาะ <laughs> ไปเอามีดมาตัด เอากรรไกรมาตัดมาเจาะไหน เจาะตรงไหนนี่นี่เจาะ <laughs> เจาะไปเจาะมามันหลุดพรวดพลาดพรึบดีนะที่พริก ดีนะที่พริก พริกไม่ไม่หัก <laughs> เขาตัดแล้วก็ใส่ให้ยายไอ้ยายก็โง่โง่ ไม่รู้ว่าเขาตัดเนาะเออนึกว่าเขาเสียบไปจากข้างบน เอาเอาเอากรรไกรนั้นมาเจาะเจาะเจาะได้ครึ่งหนึ่งเลยหลุดพรวดลงมา ตกใจหมด ดีนะที่พริกไม่หักเนาะ ยายจะผสมดิน แล้วก็จะเอาใส่กระถางไว้เนาะ เอาไว้อย่างนี้ เพราะว่าไม่รู้ว่ายายไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะได้ปลูกนะ ก็รดน้ำอยู่นะรดน้ำอยู่แต่ว่ามันจะไม่สวย ถ้าใส่กระถางรดน้ำมันจะดีกว่า โอ้อะไรเป็นอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย ผักอะไรมั่งเนี่ยจำไม่ได้อีกแล้วตายเลยบ้านนี้ <laughs> ลืม อันไหนโคราบีอะไร จำไม่ได้เลยผักอันไหนอันไหนทีนี้สวยเลยบัดนี้ ก่อนอื่นยายต้องเอา อันนี้ไว้ก่อนใส่อันนี้ มะเขือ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 นี่ แบบอือหือ นี่สวยมากเลย เขาแบบ ยายนะปลูกผักก็จริงนะแต่ยายไม่ค่อยรู้เรื่องลึกซึ้งไปถึงขั้นเวลา แพ็คของส่งอะไรเงี้ยยายไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ค่อยมีประสบการณ์แบบนั้นเนาะ จะถนอมอย่างดีเลยนะลูก อยู่กับแม่นะลูก อยู่กับแม่นะลูก ลองดูลองดู เคยปลูกแล้วมันไม่ได้กินเพื่อนๆมะเขือมะเขือเปราะนี่แหละยายปลูกไม่ได้กินเพราะว่ายาย เพราะมันช้าไป นี่ ใส่กระถางไว้ก่อน สวยนะลูกสวยนะลูก เดี๋ยวค่อยตัดใบออกหน่อยนึงให้มันให้เขาจับรากก่อน ให้เขาจับรากก่อน เปลี่ยนกระถางอีก เอาเล็กๆให้เขาจับรากก่อน เนาะ แล้วค่อยเปลี่ยนกระถางใหม่ คุณกับตัวเขาเขา บอกยายเขียนบอกมานะว่ามะเขือนู่นมะเขือนี่แต่ว่ามันมันผสมกันหมดแล้ว <laughs> ป้ายมันป้ายมันล้มไม่รู้ว่าอันไหนอันไหนเป็นอะไรแต่ก็ช่างเถอะ ขอแต่ให้มันขอแต่ให้เขา เกิดนะ ยายเคยปลูกอยู่มันมันมันสวยนะแต่ว่ามันไม่มีลูกเดี๋ยวลองดูใหม่ครั้งแรกนะครั้งเดียวครั้งเดียว พอดีเพิ่งออกดอกมาหนาวได้กินอยู่สองสามลูกมะเขือเปราะบ้านเราธรรมดานี้นะนะ พี่เหมือนเขาให้ไปช่วยทำไอ้นั่นเดี๋ยวก่อน รีบรีบใส่ลงไปก่อน <laughs> รีบรีบทำอันนี้ก่อน พี่เหมือนเขาให้ไปช่วย ทำไอ้ เล้าเล้าเล้าไก่เล้าเป็ด สวยนะลูกสวยนะลูก พริกพริกในตำนาน <laughs> ร่วงพรุดลงมาเลย ไอเราก็นึกว่าเขานึกว่าเขาเออ เรียกว่าอะไรนะนึกว่าเขา หยอดมาในขวดเดี๋ยวยายจะลองปลูกพริกในกระทะไออะไรนะเขาบอกว่าเอาลงหน่อยเดี๋ยวจะลองปลูกดู สวยนะพริกต้นนี้ หวังว่าจะได้กินพริกสุกนะ ไม่รู้ว่าพริกอะไรได้นี่ ต้นยางงามเลยอะ่ะ ต้นยางงามเลยอะ่ะดูดิ หวังว่า หวังว่าจะได้กินพริกสุกนะ <laughs> แตกยอดเต็มเลยนี่ เดี๋ยวให้มันออก เดี๋ยวให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อยยายจะตัดใบมันทิ้งเอ้ยตัดยอดมันทิ้งหน่อย แต่ว่ามันออกแขนงเยอะเลยเนี่ย สวยมากเลย สวยเนาะ มะระให้มันอยู่ในนั้นก่อนเนาะมะระเนาะเพื่อนๆ ไหน ใบมันหัก <coughs> เดี๋ยวมันล้มอีกใส่กระถางนี้ อันนี้มันไม่แข็งแรง ใส่ไว้อย่างนี้ จะเปลี่ยนก็กลัว จะเปลี่ยนก็ กลัวมันหัก แล้วก่อนแล้วทีนี้ก็จะเอาพวกนี้ใส่นี่ ใส่กระถางไว้ ใส่กระถางเล็กๆ เพราะว่าไอ้นั่นเวลาเรารดน้ำมันไม่ เวลาเรารดน้ำมันไม่ค่อยชุ่มฉ่ำ เวลาเรารดน้ำมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยไอ้นั่น เนี่ยมันแข็งมันเนี่ย เอาใส่ไว้ในดินก่อน อันนี้น่าจะเป็นหัวโคราบี มันไม่โตให้มันโตอยู่ในกระถางก่อน อันนี้จำได้หัวผักหัวโคราบีจำได้ ไว้ตรงนี้ก่อน ถ้าเอาไปปลูกข้างนอกก็ ไอ้หัวผักนี่ปลูกได้อยู่หัวผักนี่ แต่ยังว่าตอนนี้สวนยายยังไม่ได้พรวนดินเนาะปลูกได้อยู่หัวผักนี่นะแต่ว่า มันก็ไม่สวย มันก็ไม่งามมันไม่เจริญเติบโตเพราะว่ามันหนาว มันมันจะอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่เจริญเติบโต แล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ในบ้านก่อน ทำเสร็จแล้วจะไปช่วยพี่มืน ไปช่วยพี่มืนเออ ทำอันนี้ก่อน พาฟืนอยู่ ถ่ายให้ดู พาฟืน เห็นไหมแก ตอนนี้ยังไม่ยังคนอื่นเขามีเครื่องผ่าเลยนะ ใช้ฟืนเยอะกว่าใช้ฟืนน้อยกว่ายายอีก เขามีเครื่องผ่าแล้วนะอันนี้ยังไม่ยังไม่ลงทุนซื้อเครื่องผ่าเลยแฟนยาย ยังผ่าเองอยู่ <laughs> ข้างบ้านนะเขาใช้ ข้างบ้านนะเขาใช้ เขาใช้ไฟฟ้าเอ้ยเขาใช้น้ำมันนะแต่ฟืนเขาใช้นิดๆหน่อยๆแต่เขาก็มีเครื่องผ่านะข้างบ้าน ใช้ฟืนน้อยกว่ายายอีก แฟนยายไม่ยอมซื้อ <laughs> ไม่ยอมซื้อเครื่อง ไม่ยอมซื้อเครื่องพาเองไปก่อน ทำไมยายจะบอกว่าทำไมตอนเขาเพาะเขาไม่ใส่แบบนี้เลยกระถางแบบนี้เลยเนาะเห็นไหมไม่ใส่เขาใส่มาเนี่ยเขาจะใส่มาเป็นก้อนอย่างเงี้ย เขาใส่มาเป็นถาดใหญ่เลยก็ เป็นถาดใหญ่เลยก็เป็นก้อน ถาดเขาจะใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็เขาทำให้แน่นแล้วก็เป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็แบบเนี้ย เนี่ยขนาดแบบเนี้ยนะมันยังต้นละสิบกว่าบาทเนาะเออ ถ้ามาถ้าเขาเพิ่มกระถางมาแบบเนี้ย ต้นหนึ่งก็ อะไรก็แล้วแต่ใส่กระถางเนี่ยจะต้นหนึ่งยี่สิบสามสิบบาทเนี่ย กระถางเนี่ยคือมันเปลืองเขาเปลือง เวลาการทำงานของเขาแล้วก็เปลืองดินเนาะ มันเขาคิดอยู่นี่นะทำอะไรเขาคิดหมด คิด คิดทุกอย่างนะเพื่อนๆคิดเวลาคิดค่าเสียหาย คิดหลายๆอย่าง อะไรนะกระถางอยู่ไหนละใครเอากระถางยายไป ใครมาขโมยกระถางไปล่ะ เนาะเดี๋ยวยายขอทำก่อนเด้อ ทำไปคุยไปเล่าไป โชคดีไปจำได้ทุกอย่าง <laughs> จำได้ว่าอะไรเป็นอะไรมันต้องมัน คือมันต้องดูด้วยนะเพื่อนๆมันต้องดูด้วยว่าเราจะปลูกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย นะเหมือนกับว่า ไอหัวผักหัวผักนี่มันมันได้กินไวใช่ไหมมันหมดไว เราก็พอเรากินหมดเราก็ใช้พื้นที่ตรงหัวผัก ตรงหัวผักไปปลูกอย่างอื่นเพราะว่ามัน หัวโคราบีน่ะมันได้กินไวปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินแต่ไอ้พวก เอ่อ บรอกโคลี เราปลูกเราตัดเราเอาไว้กินค้างปีเราก็ต้องหาที่ปลูกแบบว่า อยู่ชิดๆกับอะไรที่ว่ามัน ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะบรอกโคลีแต่พวก <coughs> กะละ ดอกกะหล่ำกะหล่ำดอกเนี่ยมันก็หมดไว นะมันมันได้กินไวเราก็ต้องปลูกไอ้ตรงที่ เนาะต้องเลือกที่ปลูกนะพูดอืมบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกแต่ว่าต้องเลือกที่ปลูกเหมือนบรอกโคลีเนี่ยเราตัดกิน เราตัดกินแล้วพอเราตัดกินแล้วมันยังเหลือต้นให้เราเก็บกินตามเรื่อยๆ เราก็เลยเราก็ต้องปลูกให้มัน เหมือนกับว่าปลูกให้ติดสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยเพราะสตรอเบอรี่มันค้างปีไง มันอยู่ได้ค้างปีเราไม่ต้องใช้พื้นที่ไปทำอย่างอื่น แต่บรอกโคลีเอเต ไอ้กระหล่ำดอกเนี่ย เราต้องปลูก ให้มัน ใกล้สลัดใกล้อะไรเงี้ยเพราะสลัดก็หมดเร็วอะไรเงี้ยนะ ต้องจำไว้ นะเหมือนอันนี้ก็เหมือนกันนี่อันนี้มันก็มาเร็วกินไอ้กะหล่ำดาวไอ้กะหล่ำ ไม่ใช่กะหล่ำดาวเขาเรียกอะไรน่ะ กะหล่ำหัวใจกะหล่ำหัวใจเนี่ย มันก็ได้กินเร็วหมดเร็ว เราก็ต้องเลือกที่ปลูก แต่บรอกโคลีนั่นเดี๋ยวหาที่ปลูกแบบว่า อยู่ใกล้ๆพวกสตรอเบอรี่พวก กระเทียมพวกอะไรเงี้ยกระเทียมเอ่อกระเทียมกระเทียมอะไรนะกระเทียมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือบรอกโคลีนะคะ เอ้ยไม่ใช่ กะหล่ำ กะหล่ำอันนี้เอาไว้ตรงนี้เลยเสียบป้ายไว้จะได้รู้ ว่าไผ่เป็นไผ่ <laughs> เสียบป้ายไว้ จะได้รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ เดี๋ยวก่อนเด้อ เสร็จแล้วเพื่อนๆนี่ ผลสุดท้ายมะระยายเอาใส่ใส่กระถางนะยายเปิดดูแล้ว นึกว่าเขาเพาะในขวดนั้นมันไม่ใช่พอขุดออกมานี่ ยังไม่เห็น <laughs> รอดนะลูกรอดนะลูก รอดแล้วจะได้กินอีกต่อเนาะนี่ ไม่ได้กินกินใบเอาเนาะ นี่มะเขือนะคะ เสร็จแล้วอันนี้พริกนะคะ นี่ที่ทำการรดน้ำก็เสร็จนะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวไปช่วยพี่เหมือนทำงาน คิดถึงคิดถึงคิดถึง